สวัสดีครับช่างแว่นครับอยู่ตรง ถนนเยาวราช เมืองภูเก็ตครับตรงแถวแถวเมืองเก่าเนี่ยเดี๋ยว พาไปดูสตรีทอาร์ตตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีสตรีทอาร์ตหน่อยหนึ่งแถวนี้บ้านก็สวยนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เหมาะกับการถ่ายรูปสักเท่าไหร่อันนี้ถ่ายได้ถ่ายรูปได้บ้านสวยบ้านทรงจีนเก่าแบบซิโนโปรตุกีสตรงนี้มันเป็นร้านอาหารเก่านะครับ ก็มีสตรีทอาร์ตอย่างนี้ ตรงนี้ตรงข้ามสิริยานยนต์นะครับถนนเยาวราช แล้วก็มีฝั่งนี้นะครับ เขาน่าจะรื้อพวกไฟอะไรออกไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีเขาโครงสตรีทอาร์ตอยู่หน่อย ตรงย่านนี้ มีประตูชัตเตอร์เดี๋ยวไปดูอันอื่นต่อนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้โรงเรียนวัดพุทธมงคลตรงนี้เป็นสิริยานยนต์นะครับ ตัวแทนฮอนด้า ไปดูอันอื่นต่อครับ ครับอีก ที่หนึ่งนะครับ ก็เป็น ยักษ์สวัสดีนะครับ Never Say Cut เป็นร้านเสริมสวย นะครับ เป็นรูปยักษ์สวัสดีตรงนี้อยู่ถนน รัศดาตรงเมืองเก่านะครับ ใกล้ๆกับธนาคารธนชาติธนาคาร สีเหลืองสี ม่วงอะไรพวกนี้นะฮะตรงถนนรัศดาเมืองเก่าเนี่ย ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อครับ ครับก็ <coughs> ผมอยู่ตรงแยกถนนพังงาตัดกับถนนเยาวราชตรงใกล้ๆวงเวียนสุริยเดชตรง ที่มีตึกอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เป็นร้านนวดของคิมมัสสะเนี่ย ฝั่งนี้ ก็มีอย่างนี้นะครับ สตรีทอาร์ตตรงแสงนิมิตการไฟฟ้าเก่า ก็จะมี ตรงนี้เป็นธนาคารกรุงไทยเก่าด้วยนะครับมีสตรีทอาร์ตอยู่ตรงนี้ เป็นรูปของ มะม่วงหิมพานต์นะครับแล้วก็มีแมวตัวหนึ่งอยู่ด้านล่าง ครับ เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อครับ ครับก็อยู่ตรง ทางตัดระหว่างถนนถลางถนนกระบี่ถนนเยาวราชนี่นะฮะ ตรงนี้นะครับมันมีสตรีทอาร์ตอยู่หน่อยหนึ่ง ตรงหน้าทวัฒยนต์ นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมข้ามไปดู ตรงนี้นะฮะ ตรงบริเวณนี้เมื่อก่อนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นโชว์รูม ไม่ใช่เป็นร้านซ่อมเวสป้านะครับ รถเวสป้า แต่ถ้าส่องมาจากทางโน้นน่ะจะ work แต่ว่า แนะนำว่าถ้าจะถ่ายรูปตรงนี้ หากล้องที่มัน หน้ากว้างๆหน่อย ก็อยู่ตรงข้ามกับตึกเนี่ยฮะ เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อครับ ครับช่างแว่นอยู่ถนนภูเก็ตครับไม่ไกลจาก วงเวียนหอนาฬิกาสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูสตรีทอาร์ตอีกที่หนึ่งแถวๆนี้นะครับ แถวนี้ก็เป็นบ้านเก่านะครับ ไม่ได้ไกลมากจากสี่แยกตรง สี่แยกบางเหนียวนะครับ ตรงนี้ก็มีหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ กำแพงตรง ร้านทำฟันหรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่ ตรงนี้มีร้านอะไร ตรงนี้มันเป็นร้านนายอินเก่านะครับ ตอนนี้ก็นายอินก็ไม่อยู่แล้ว ตรงนี้มันจะมีอยู่ใกล้ๆอยู่ระหว่าง แยกบางเหนียวกับ วงเวียนหอนาฬิกานะครับ ก็สวยอยู่ ถอยออกมาหน่อยนึง นะครับ สวยดี เดี๋ยวพาไปดูที่อื่นต่อครับ ครับผม <coughs> เดินมาใกล้ๆซุ้มประตู ตรงสี่แยกบางเหนียวนี่นะครับ ก็จะมีของร้านบับเนี่ยนะฮะ เป็นร้านชา ก็แวะเข้ามาถ่ายรูปได้นะ ใกล้ๆโรงแรมแปซิฟิกอินเนี่ยนะฮะ ตรงร้านนี้นะครับ ก็ มีรูป แปะ นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม สวัสดีครับ